สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคือมันฝนตกนะคะก็สาวดำออกไปไหนไม่ได้นะคะพอดีวันนี้น้องหนามเตยและลูกหลานก็มาช่วยกันเก็บปัดกวาดล้าง ขยงขยะในบ้านนะคะเพราะว่าบ้านมันบริเวณมันกว้างนะคะ อ่า บริเวณมันกว้างก็ต้องมาช่วยทำนะคะทำสะอาด <laughs> ค่ะก็มาบอกแนวทางนะคะ น้ำน้ำเตยจ๋า ไหน ไหนยืนนี่แล้วมาเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาทางนี้นี่นี่ทางนี้ทางนี้เดินมาทางนี้ เดินไปทางโน้น <laughs> อ่ะ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีจ้าเลยคนสวย วันนี้มาช่วย เก็บปัดกวาดบ้านล้างถ้วยล้างชามอ่ะ สวัสดีดังๆ
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้มาทำมาทำอะไรช่วยคุณยายลูก
มาทำความสะอาดบ้านค่ะ
มาทำความสะอาดบ้านเนาะล้างถ้วยล้างชามล้างกระมงกระมังใช่ไหมลูก โอ้ได้ค่าจ้างวันเท่าไหร่
ค่ะ สามร้อยค่ะ
ใครเป็นคนให้
คุณย่าค่ะ
<laughs> โอเคลูกไปทำงานนะลูกเนาะค่ะน้องหนำเตยก็โตแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> หมู่นี้หมู่นี้ใหญ่แจ้งได้มาหาบ้างไหมลูก
ไม่เลย
ไม่ได้มาเลยเนาะใหญ่แจ้งคงไปนั่นแล้วแหละ <laughs> ค่ะ เราเล่นกับน้องนะคะ ล้างถ้วยล้างชามล้างหม้อแหกแตกโปะล้างกระมงกระมังค่ะท่านผู้ชม อ่ะทีนี้เราก็มาดูแนวทางกันนะคะอ่ะพี่น้องนี่เด้อสูตรสาวดำค่ะสูตรเด่นของสาวดำเก้าเจ็ดหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องเก้าเจ็ดหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งเด้อค่ะเด้อเบิ้งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะคันเฮามักเฮาก็จัดเด้อพี่น้องเด้อสาวดำก็มามีมาให้พี่น้องเบิ้งค่ะ อ้าวพี่น้องเบิ้งเนาะค่ะเนาะ บาทนี่ อันนี้เป็นของอันพ่อพ่อคำอุบลจ้ะ พ่อคำอุบล อันนี้พ่อคำอุบลเนี่ยพี่น้องพ่อคำอุบลเพิ่นให้มานี่ห้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งพี่น้องสองตัวเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งแล้วก็หาหนึ่งเด้อ แล้วก็อันนี้เป็น
มาทางนี้ นี่นี่
หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็หาหนึ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
เข้าไปนู่นเข้าไป
อ่า
มานี่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแคปเด้อจ้าเด้อแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้อง อ่า เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็มาค่ะ ปูซีหาค่ะ ปูซีหาเด้อพี่น้อง ปูซีห้าค่ะแบ่งปันน้ำใจนะพี่น้องเนาะคะแมนอันเลขออกตัวของเพิ่นเด้อพี่น้องเก้าสามเก้าหกเก้า เก้าสามเก้าหกแล้วก็สามหกค่ะพี่น้องแบ่งปันน้ำใจกสิกรไทยศูนย์ห้าสาม แปดเจ็ดหกค่ะ แปดเจ็ดหกห้าหกสามห้าค่ะโอ้มาหมายเลขไอ้ธนาคารเพิ่นงามเนาะ เอาแคปไว้ได้จ้าพี่น้องแคปไว้ได้จ้า เอา อะไรลูกย่าย่า อย่าไปนั่นแม่ลูกเอ้ยแมวแมว แมวแมวแมวแหน่แหน่แหน่ เอาเขาเอาจับจับเขาพันเสาไว้ก่อนลูกจับตัวเขาหมุน
มาเร็ว
รอบเสาจะได้สั้นๆจะได้ไม่ไม่ขึ้นมา
โอ้โอ้ sorry มานี่มานี่มา
ค่ะพี่น้อง อันนี้เด้อพี่น้องบัดนี้ ค่ะ
มานี่
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
มามา
ค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เก้า ศูนย์เจ็ดอันนี้เป็นสูตรของสาวดำนะจ๊ะเก้าศูนย์เจ็ดห้าเด้อพี่น้อง สูตรของสาวดำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเก้าศูนย์เจ็ด
มา
ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าห้าแล้วก็เจ็ดห้าศูนย์พี่น้องสองตัวมีหกหางเท่านั้นเด้อสองตัวมีหกหางมีเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดห้าค่ะ อ่าพิจารณาเบิ่งนะค่ะพี่น้องเด้อเอาแคปแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอจ้า แคปไว้เนาะพี่น้องเนาะอืม บัดนี้พี่น้องสาวดำออกไปหน้าเนาะออกไปหน้า ออกไปหน้าแล้วบัดนี้ไอ้สวนถ้ำน่ะค่ะหน่อไม้กอกอไผ่ไอ้กอไผ่ กิมซุงพี่น้องเล่าล่ะเราออกนอกขึ้นมาแล้วโค้งจังซี่ล่ะค่ะโค้งแล้วก็เป็นเกล็ด ไอ้ไอ้เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดขึ้นค่ะเป็นกาบมันนะค่ะกาบมัน กาบมันขึ้นขึ้นขึ้นคือจังคือจังพญานาคนี่ล่ะแล้วบัดนี้อยู่ต่ำๆนางไปซ่องเนาะไปซ่องนางเห็นเลข สองสามเจ็ดค่ะพี่น้องนางก็เลยเขียนไว้นี่ได้นี่เนี่ยนางเขียนไว้ชัดเจนเลขหน่อไม้คล้ายพญานาคอยู่สวนถ้ำนะค่ะพี่น้อง อยู่สวนถ้ำนะ บัดนี้นางก็เลยมาเขียนไอ้ให้พี่น้องเด้อสองสามเจ็ดแล้วก็สองสามสองเจ็ดสามเจ็ดพี่น้อง ยังมีหลักฐานชัดเจนนางก็ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้อันนี้เป็นสูตรสาวดำนะค่ะด้านนี้ด้านนี้สูตรสาวดำค่ะ เลขสูตรสาวดำ เนี่ยค่ะหกศูนย์เก้าห้านี่เด่นเห็นเนาะพี่น้องเนาะ อ่านั่นก็เลยเขียนให้เนาะเก้าศูนย์หกโอ้ขอโทษจากหกศูนย์เก้า เก้าหกห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าศูนย์หก พี่น้องสองตัวก็มีหกศูนย์หกเก้า หกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าห้าค่ะพี่น้อง เนาะมักกะจัดคัดกะพานเนาะพี่น้องเนาะเอานั่งกันไอ้เบิ้งทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อจากคลิปนี้จะเป็นเลขปู่ย่าสวนธรรมเด้อพี่น้อง อันนี้นั่งไหเบิ้ง จ้ะ อันนี้เป็นสูตรห้าตัวของสาวดำได้อจ้ะสูตรห้าตัว สูตรเด่นห้าตัวค่ะพี่น้องเบิ้งเด้อค่ะเด้อ อ่า เบิ้งเด้อค่ะเด้อสูตรเด่นห้าตัวของสาวดำกับพี่น้องแคปไว้เด้อค่ะแคปไว้เด้อ เอาแคปได้พี่น้องเด้อ ค่ะ อ่า แต่ของนางมีไอ้สูตรของสาวดำมีสูตรเอ่อเด่นสี่ตัวกับสูตรเด่นห้าตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ สูตรเด่นห้าตัวค่ะพี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อจ้า แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปไว้เลยจ้าแคปไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อแคปไว้เด้อจ้าเด้อ อ่ะ อันนี้เป็นสูตรเด่นห้าตัวบนค่ะพี่น้อง เขามักเขาจัดเขาคัดเขาพานเด้อพี่น้องเด้อคันมักก็จังกดไลค์กดแชร์ให้ นางเด้อพี่น้องคันมักก็จ้ะ อ่ะ คันมักจะคอยกดไลค์กดแชร์ บาทนี้ก็สิมี อ่าคลิปต่อจากนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นคลิปของปูยาเดี๋ยวนะคัดปูยาออกก่อนเด้อค่ะเด้อ คัดเลขปูยา พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่า แม่ย่าเขียวอ่อน แม่ย่าเกตมณี ปูเจ๊กค่ะพี่น้อง พ่อปูเจ๊กพ่อปูเจ๊กแล้วก็ปูห้าอ่าสามแปดแปด ค่ะแล้วก็ ปูเสาล่า อันนี้พ่อ พ่อคำอุบล อืมอันนี้อันนี้สูตรสูตรสาวดำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น อาจารย์หนุ่มอาจารย์อาจารย์หนุ่มเมืองยศ จ้ะ สูตร อาจารย์หนุ่มเมืองยศอันก็สูตร อืมอันกันเนาะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์มีเซนส์ พระอาจารย์มีเซนส์ปูชัยว่าน พี่น้อง พระอาจารย์มีเซนส์แล้วก็ปูชัยว่านเนี่ยที่แยกออกเนาะพี่น้องเนาะ สูตรสาวดำก็เอาไว้เฉพาะสูตรสาวดำตั้งหากค่ะ ปูกับยาก็เอาไว้ตั้งหากพี่น้อง พระอันนี้แชมป์เลขวิ่งอาจารย์หนุ่มเมืองยศ พอพ่อคำอุบล ค่ะพี่น้อง พระอาจารย์มีเซนส์แล้วก็ปูชัยว่าน อันนี้มัน สูตร พี่น้อง นี่จ้ะ ปู ปูซีหา แล้วก็ สูตร อ่าหลวงพ่อพรแนะแนะแนะ น้องก้าวจอม ค่ะเอาพี่น้องเนาะน้องก้าวจอมนั่งไห้เบิ้งไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปูปูใช้ว่าน้องก้าวจอมอีกนึงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สูตรสาวดำค่ะนี่เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ ขอพี่น้องมักจัดเด้อค่ะเด้อเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะพูดถึงสุดใจนั่งมักมักสูตรนี้นะพี่น้อง อ่า แต่ว่านั่งจะไขเบิ่งอีกอย่างนึงเด้อพี่น้องเลขอาจารย์หนุ่มเมืองยศน่ะ เลขเพิ่นบ่เคยหลุดแล้วค่ะเลขวิ่งวิ่งพี่น้อง เลขวิ่งอาจารย์หนุ่มเมืองยศยศอาจารย์อาจารย์หนุ่มเมืองยศบ่เคยหลุดค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบหกเด้อพี่น้องจักสิมาแปดหยังพี่น้อง สองก็จักสิมาสองหยังเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะอาจารย์หนุ่มเมืองยศไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวสามสิบหกงวดนี้นะคะ อ่าสามสิบหกงวดนี้เด้องวดนี้เป็นที่งวดงวดสามสิบหกเพิ่นให้มาสองตัวเลขเด่นบนล่างแปดกับสองพี่น้องบนล่างแปดกับสองอย่าลืมค่ะ บนล่างแปดกับสองเด้อพี่น้องแปดกับสองค่ะ แปดกับสองค่ะบนล่างบ่เคยหลุดจักเทื่อพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบหก ผู้ใดสิซื้อตัวใดก็ให้มีแปดให้มีสองเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ อ้าว ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะคันเฮามักเฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้นางเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องฝนมันตกค่ะเมื่อวานนี่ก็ตากแดดมืดมื้อแดดร้อนร้อนมื้อวานนี่พอมื้อนี้อากาศบ่ฝนนั่นพี่น้องฝนตกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอาไอ้แนวทางมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ลงให้ทุกทุกทุกคนเด้อบัดนี้พี่น้องทุกลงให้เป็นคลิปได้ไล่ๆกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าวันนี้เฮาก็มาท้ายสุดสุดท้ายเด้อพี่น้องท้ายสุดสุดท้ายค่ะอ่าเมตตาสงสารกะกดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนกับกล้องเนี่ยนอนมองไปทางใดเบิ่งพี่วะเบิ่งพี่จังซี่แม่นบ่ <laughs> ค่ะเขาเบิ่งมาทางพี่บ่มันจังตามันก็สิซื่อเนาะทางสิต้องโอ้เหลียวมาทางอันซ้ายมือ <laughs> เหลียวมาทางซ้ายมือจังสิแม่นได้เว้ากับพี่น้องบ่ได้อะคันเหลียวไปทางขวามือมันก็ไปมองบ่ไปหม้องอื่นแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ค่ะขอทุกคนโชคดีค่ะอย่าลืมค่ะจังนั่งเว้าไปคลิปที่ผ่านมานั่นแหละเนาะของแพงขึ้นซุมื้อซุมื้อเออเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาแพงปานใดก็ต้องยอมแน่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 อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปค่ะบ้านเมืองก็เดือดร้อนเนาะพี่น้องคนก็เข็นกันเนาะคนก็โอ้ยเกิดก็หลายเนาะเสียชีวิตก็หลายพี่น้องบ่พอสิอันเอาชีวิตกันก็เอาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมันก็เป็นตาอยู่ยากเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเป็นตาอยู่ยากค่ะพี่น้องอยู่อยู่ยากนะเดี๋ยวนี้เนาะคนเฮานี่นะอยู่ยากค่ะมันนั่นประหัตประหารกันเอาชีวิตกันได้อย่างง่ายดายพี่น้องเอ้ยเอาง่ายดายขนาดเลยบ้านอ่าเขาก็เขายากหมากแพงเนาะแพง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 ของแพงค่าแรงก็ต่ำกำเอ้ยกำ <laughs> ของแพงค่าแรงก็ต่ำกำเอ้ยกำเป็นกรรมพวกเราทุกคน <laughs> คำมันต้องว่าแพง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 ค่าข้าวแพงของแพงค่าแรงต้องขึ้น <laughs> ค่าแรงต้องขึ้นขึ้นขึ้นมันสิได้บ่ล่ะพี่น้องมื้อละหกร้อยห้าสิบ <laughs> <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋ที่มันจะได้ยิ้มได้หัวเนาะพี่น้องเอ้ย ตั้งใจเอาไว้เสมอ ตั้งใจเอาไว้เสมอหวังรวยนำเบอร์ซื้อมาแต่นาน ทุ่มเงินซื้อหวยจนอ่านแทงเบอร์มานานเสียเงินเสียทองแทงห้า สี่สามเลขตัวงามงามดันออกสี่สอง หลอกให้เสียเงินเสียทองเพราะใจขนองหวังรวยนำเบอร์ เพราะใจขนองหวังรวยนำเบอร์กะจังว่าเธอ คุณทัน หัวใจฮึกหันแทงหวยบ่อยๆผู้หวังรับร้อยค่อยจับแต่ถ้าซื้อ โอ้ยห้องต่ำห้องบ่ได้พี่น้องมันลงท้องแหม ตั้งใจเอาไว้เสมอ ตั้งใจเอาไว้เสมอหวังรวยนำเบอร์ซื้อมาแต่นานทุ่มเงินซื้อหวยจนอ่านแทงเบอร์มานานเสียเงินเสียทองแทงห้าสี่สามเลขตัวงามงามนั้นออกสี่สองเป็นหยังล่ะ <laughs> โอ้ย อยู่คนละหมองกันยังห้องใส่กันอยู่เนี่ย